ประมาณ เก้าสิบ องศาไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ดังนั้นก็คือถ้าจับดีๆก็คือจับแบบนี้จับโคนแบบเนี้ยมันจะหมุนได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ชัวร์ก็คือไม่ต้องไปจับนะครับ
จับตรงโคนใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะแตกเอา
อืม
นะ
อยากลองนะ
จับแบบเนี้ยถ้าจับแบบเนี้ยได้อยู่เนาะเออมันจะหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ถ้าจับไม่ได้จริงๆก็คือจับไอ้ที่ตัวเองจับถนัดน่ะไว้ก่อนเนาะ
อืมอืม
เออ
กลัวตกเนี่ย
เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บถามว่าทำไมต้องให้จับแบบนั้น เพราะว่าตัวเองจะได้ดู
อืม
เขาเรียกว่าไม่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 ให้เลี้ยวไม่ให้เลี้ยวเก็บไว้เก็บไว้
เอาไปใส่กระเป๋าลงไปเลย
อ่าดู ลองลองหมุนเบาๆเบาๆนะยังเบาๆอยู่นะแล้วรอบๆที่ไอ้ที่ที่มันหยดลงมาเขาเรียกอะไรเขาเรียกน้ำตาวายตัวนี้ลองสังเกตดูเห็นไหมมันจะมีคราบที่มันหยดหยดลงมาแบบเนี้ย บางคนเขาเรียกกระโปรงวายบางคนเขาเรียกน้ำตาวายเห็นไหมครับลองดูดูที่แก้วตัวเอง
อืมขาอืม ตรงขามันอะขาเขาเรียกว่าเป็นเป็นเส้นเส้น
ที่แก้วตัวเองเห็นไหม เออบางคนก็เรียกขาวายอ่ะอืมเห็นไหมมันไหลเร็วไหม ตัวเองหมุนหมุนปุ๊บคราวนี้ไอตัวที่หยดลงมาแบบเนี้ยเออ เห็นไหมครับ เออถ้ามันไหลช้าแสดงว่าไวน์มีอายุ
อืม
บางคนหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอรอรอบต่อไปนะครับอ่า
หมดแล้ว เติมอีก
รอรอบต่อไปนะเออตอนนี้เป็นไงไหลเร็วไหลช้า
อาจารย์มันจะหมดแล้ว
มือขวามือขวาอ่ามือขวามือถนัดมือไหน
ขวดนั้น
ถนัดมือขวาจับ
ทำไมมันของเราไม่เห็นไหล
จับจับแบบนี้จับจับสองมือไปเลยจับให้นิ่มๆแล้วก็เวลาหมุนก็คือ เอียงไม่ต้องกลัวมันหกเห็นไหมเห็นไหมมันไหล
หมุนมือค่อยๆหมุน
ใช่ให้ให้ให้มันไหลช้า นะครับโอเค
อ๋อเราก็คิดว่าเขานั่ง
เห็นไอ้ที่มันไหลลงมาค่ะ
อ่ะ
นั่งแก้เบื่อกันในหนังอ๋อเขาหมุนไวน์เพื่อดูนี่กันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อ่ะแล้วก็คราวนี้อ่ะอ่ะตอนชิมพอตอนชิมปุ๊บอ่ะดมก่อนอย่าเพิ่งชิมเวลาดมตอนนี้เริ่มดมไอ้ที่ดมครั้งแรกที่เบาๆตอนนี้เราเรียกว่า first nose คือจมูกแรกจมูกแรกเราจะดมหา fruity หาพวกอ่ะ คุณเจ้ยังไม่ถึงเวลากินเลย fruity เสร็จแล้วคราวนี้ก็พอจมูกที่สองคือตัวเองก็พยายาม agitate คือให้อากาศกับมันเยอะๆเนาะให้อากาศกับมัน
อืม
พื้นก็ได้แต่พื้นจะดีที่สุดถ้าทำแบบนั้นไม่ได้นะครับแบบนั้นกลิ่นรสหายหมดเพราะว่ามือพี่อ่ะให้อุณหภูมิไวน์ไป
อืม
แล้วแบบนั้นนะคือคือไวน์เสียนะครับเดี๋ยวไวน์อุณหภูมิจะได้มันจะเสีย
อย่างนี้ถ้าเราหมุนอย่างนี้แล้วมันจะเราจะดูว่ามัน
คือ มืออ่ะ พยายามอย่าให้มือไปหยดซ้ำแบบนี้เด็ดขาดมันไม่ใช่บรันดี
มันไหล
มันไม่ใช่การยิมบันดีบัน การชิมไวน์ก็คือตัวเองจะต้องแบบให้นี้แล้วก็ลองดมใหม่ กลิ่นมันก็จะต่างกันชัดเจนมาก
แก้วแบบนี้กลิ่นมันจะอยู่ตรงไหนนะ พี่เก่ง
จริงว่ะ
ถ้าถ้าเราแก้วลักษณะนี้กลิ่นมันจะอยู่ตรงไหน กลิ่นจะอยู่ตรง
ก็กินหอมแบบว่ากิน
ครับ
กลางใช่ไหม
อ่อน
ครับผมกลางอ่ะ
กลิ่นจะอยู่ตรงกลาง
อ่ะกลิ่นตัวนี้เป็นกลิ่นอะไรออกง่ายๆเลยอ่ะอันนี้ Sauvignon Blanc นะ Sauvignon Blanc ส่วนใหญ่อยู่ออสเตรเลียอยู่อะไรแบบนี้เป็นองุ่นที่ใช้เยอะมากเลย
องุ่นเขียวไหมคะ
องุ่นองุ่นขาวใช่ครับกลิ่นมันอะไรกลิ่นมันอะไร
องุ่นขาวใช่ไหม
ไว้มะละกา
ไม่ไม่ใช่พี่ไวน์มะละกาคนละเกรดกันเลย
ลุงเลมาจากไหนนี่ไว้มะละกา
ไวน์มะละกาคนละเกรดอันนี้กลิ่น
นี่มันต้องอย่างนี้เนี่ยมันต้องอย่างนี้
กลิ่นกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นหวานอ่ะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวแบบนี้กินแบบนี้จำนะกลิ่นแบบนี้เราเรียกว่าฉี่แมว
เปรี้ยว ฉี่แมว
ไม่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 ได้ดูไม่ดีนะอันนี้เป็นกลิ่นที่เขาใช้อธิบาย
ไม่แต่ที่บ้านเหม็นมากเลยนะฉี่แมว
ลักษณะของแบบนี้
ภาษาอังกฤษเรียกอะไร
ฉี่แมว
ฉี่แมว
เขาเรียก cat pee
ไม่ใช่เป็นภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม
เป็นใช่ cat pee เลยตัวเองไปหาคำว่า Sauvignon Blanc cat pee เลยครับ
Cat pee เลยใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าต่อไป Chardonnay Chardonnay
เอากินเลยเหรอ
มันไม่
ฮะกินไปเลยกันนี้กินไปเลยอ่ากินไปเลย
เวลากินน่ะมันดำไปเลยเหรอ นี่ไม่เคยชิมไวน์นะ
ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ มันหมดซะแล้ว เอามาใส่ให้อีกหน่อย เอาเอาชนชนชน
ไม่เป็นนะ
เดี๋ยวเอาออกไปเอา
เอา
กินเลยเหรอ
เจ๊เจ๊มา เอาไม่ไม่ได้ไม่พอชิมเลยนะเนี่ย
ชาโดเน่ใช่ไหม โอ้ยัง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  Chardonnay อยู่ไหนเอา Chardonnay ก่อน ไอ้นี้ยังไม่ให้ไอ้นี้ยัง